Friend with Benefit ถึงจังมาหาหน่อย
สวัสดีครับน้องๆนะครับ วันนี้น้องอาจจะแปลกใจว่าทำไมมันมืดอย่างนี้ <laughs> ก็ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย <laughs> แน่นอนครับ นี่คือรายการ Friend with Benefit และก็ดำเนินมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ อี พี ที่ หก แล้วก็ถ้าน้องๆนะ อยากให้มีรายการดีๆแบบนี้อีก อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ใส่หัวใจให้พี่เฟรนเยอะๆก็ได้นะครับเผื่อผู้ใหญ่ใจดีเขาอยากจะให้พี่เฟรนเนี่ยทำอีกสักซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็พร้อมเลยนะครับว่าแต่วันนี้พี่บอสรู้ไหมเรามาทำอะไรกัน
ไม่รู้พี่
เฮ้ยวันนี้ อี พี สุดท้ายมันต้องพิเศษหน่อย
อ่ะแล้วทำอะไร
วันนี้พามาหาผู้ใหญ่ใจดีเป็นรุ่นพี่ของพี่เอง เขาทำอาหารเก่ง
อืม
มีความรู้ขายจิวเวลรี่
ก็
ที่สำคัญเขาเป็นโปรดิวเซอร์มือทอง
โอ้โห
นี่
ถ้าเกิดเปิดมาขนาดนี้ผมว่ารายการเนี้ยสามชั่วโมงแน่ๆเทปเนี้ย
อ่าน้องฮะ รับรองว่าจาก สาม ชั่วโมงเนี่ย ใจจริงอยากให้เป็นแบบนั้น ที่จะเอาข้อมูลที่ดีเนี่ย ฝากแล้วก็ให้น้องเนี่ยฟินฟินกับคอนเทนต์สุดท้ายนะครับ
อ่ะแล้วแล้วสรุปจะมันทำอะไรเนี่ยพี่
เฮ้ย อยากรู้ป่ะ อยากรู้เดี๋ยวพี่พาไปที่ข้างหน้านี่เลย
แต่เอาจริงๆนะผมผมว่าน้องๆเขาก็รู้จากชื่อคลิปแล้วล่ะ
อะไร
โอเค มางั้นแล้วพี่นัดเขาไว้กี่โมงครับ
อ่าพี่นัดไว้หกโมงแต่ว่าพี่มาถึงทุ่มหนึ่ง
อ้าวงั้นเราต้องยังไงอ่ะเขาจะลงมารับอะไรยังไงพี่คุยกับเขาก่อนไหม
พี่ว่าสักหน่อยนะเผื่อเขาไม่ให้เข้า
อ่าโอเค
ถือว่าถ้าไม่ให้เข้านี่เราเกอร์เลยนะเราปิดจบรายการเลยนะหรือว่าเราจะถ่ายปิดกันไว้ก่อนพี่บอส
ไม่ไม่เอานะ
ไม่เอานะ <laughs> อ่ะงั้นสักครู่น้องเดี๋ยวขอแชทหาเพื่อนพี่เขาก่อนครับเจอตัวเป็นๆแล้วกับพี่บาสนะครับอ่าสวัสดีครับพี่บาสนะครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ก็เมื่อกี้แอบคุยว่าพี่บาสเนี่ยเป็นช่างแกะสลักเป็นโปรดิวเซอร์มือทอง แล้วยังมีธุรกิจที่บ้านที่ทำอีกหลากหลายมากนะครับโอ้
ครับ อ่าฮะครับผม
ตอนนี้พี่บาสทำอะไรเป็นหลักครับตอนนี้
คือเราอ่ะก็ปัจจุบันก็คือเป็นช่างทอง อ่าเป็นช่างทองก็คือผลิตทองรูปพรรณเนี่ยแหละ
ครับ
อ่าเหมือนที่เราเห็นในเยาวราชเนาะ
ครับ
อันเนี้ยก็คือเป็นธุรกิจที่เราสืบทอดจากที่บ้าน อ่าเราก็เริ่มเข้ามาทำได้สักประมาณเกือบเกือบสิบปีละ
ครับ
อ่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เป็นนักดนตรี ก็คือเราเรียนจบดนตรีมาเป็นสาย Music Technology นะฮะที่มหิดลเนาะก็เป็นนักดนตรีทำงานเบื้องหลังเป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยทำ music producer แล้วก็สอนติวเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็จะยุ่งกับการสอนเยอะหน่อย แล้วก็มีแบบให้คำปรึกษาแบบเพื่อนหรือว่าใครอยากจะลงระบบเครื่องเสียงดีไซน์ระบบเครื่องเสียงในร้านอาหารอะไรเงี้ยเราก็จะรับให้คำปรึกษาแบบวาง system ให้ได้
อืมก็อารมณ์เป็นเป็น sound engineering
อ่าเป็นลักษณะแบบนั้นใช
ประมาณนี้ โอเค่ ผมเห็นนี่เขาเรียกว่าห้องทำงานไหมพี่
เออเป็นเป็นมินิสตูดิโอแล้วกันครับเป็นห้องบันทึกเสียง
<laughs> คืออยากให้แบบโอ้โหกล้องเก็บภาพบรรยากาศนะฮะบอกได้เลยว่าห้องเนี่ยนอกจากทำงานแล้วนะ hang out ก็ได้ห้องเนี่ย <laughs> โอ้โห
ก็
เข้ามานี่แบบใช่เลยอ่ะ
จริงๆเรา เราว่าบรรยากาศสำคัญกับการทำงาน
ครับแล้วแล้วจากการเป็นทายาทแล้วกันของเจ้าของกิจการการทำทองนะครับจนมาเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยผมมองแล้วเฮ้ยเส้นทางมันเหมือนแบบ
อืม อ่า นะฮะ
มันไม่ได้ไปมันไปคนละทรงอ่ะ
อ่ามันคนละทรงเลยใช่ไหม ต้องต้องบอกว่าเราเริ่มต้นน่ะจากการที่เราเป็นนักดนตรี จริงๆ passion ของเราเนี่ยมันมาจากจากความที่เรารักดนตรีเราอยากเล่นกีตาร์ เราก็ค่อยๆฝ่าฟันตัวเองมาแหละค่อยๆจนได้เรียนดนตรี เราก็ต้องเจรจากับที่บ้านเราเยอะเหมือนกันเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นเยอะเพราะว่า mindset ของคนรุ่นคุณพ่อนะกับรุ่นเราเขาก็อาจจะมองต่างกัน แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอาจจะโชคดีกว่าครอบครัวอื่นนิดนึงตรงที่ว่าบ้านเราทำงานศิลปะอยู่แล้วเพราะว่าเป็นช่างทองเนะผลิตของสวยงามอยู่แล้วคุณพ่อเขาก็เลยไม่ค่อยซีเรียสตรงนี้มากก็เหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะลุยเอาให้สุดนะ คือสำคัญที่สุดอะคือที่ผมโดนสอนมาแต่เด็กคือเรื่องของการ รู้ตัวตนตัวเองรู้ว่าเราอยากทำอะไร แล้วเราทำอะไรได้บ้าง แล้ว เราต้อง practice ไปให้สุด เราก็ happy กับรายได้นะอย่างแรก happy กับรายได้เรามีเรามีนักเรียนที่เราติวแล้วก็ประสบความสำเร็จไปเป็นศิลปินก็มีอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราเป็นคนหยิ่ง เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นคนที่แบบไม่อยากรับธุรกิจที่บ้านเลย เราก็จะรู้สึกว่าแบบเออเราเป็นตัวเราเองเราต้องยืนได้เราอยู่บนลำแข้งตัวเองใช่
ด้วยด้วยด้วยลำแข้งเราเอง
แต่พอมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วแบบเหมือนเรากลับมามองว่าแบบ ถ้าปาไม่ทำ เราช่างข้างบนของเราที่อยู่กันมาตั้งแต่เราเกิดเนี่ยหลายๆคนเป็น senior แล้วเขาอุ้มเรามาแต่เด็กเนี่ย แล้วเขาจะไปทำอะไรวะพอเราโตมาเราอยู่กับสังคมที่มันมีการเสพงานศิลปะเยอะขึ้น เจอสังคมของผู้ใหญ่ที่มากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มรู้สึกรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยจริงๆอาชีพที่บ้านเราก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่มีค่ามากๆแล้วเราก็กลับมานั่งกลับไปดูที่ป๊าเรา โอ้แกหารายได้เดือนเป็นล้าน เพื่อที่จะ support ทั้งโรงงาน เรายังไกลกับเขาเยอะเลย
อืม
มันก็เหมือนกับเกิด challenge เล็กๆขึ้นมาอีกอันหนึ่งว่าแบบ เออว่ะ เรายังโตนิดเดียวเองอะแต่เราแบบโหเหมือนกับเราคิดว่าเราเป็นพญาอินทรีแล้วอะ
ใช่
แต่เรายังตัวนิดเดียวเองถ้าเทียบกับสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาเป็นเขาส่งเราค่าเรียนก็เยอะ ใช่ไหมน้องสาวเราอีกสองคนไปเรียนเมืองนอกเงี้ย เฮ้ยมัน เขาต้องเขาต้องหาทรัพยากรให้เยอะมาก แล้วเราอะเราก็บอกโอ้โหมันห่างกันเยอะเลย คราวนี้มันก็เลยมี way เราก็คิดว่าเออสายดนตรีอะแล้วมันมันมี way ที่จะไปถึงจุดนั้นได้เหมือนกันนะ
อืม
แต่ปลายทางเราจะไม่มีพี่ๆที่เป็นช่างที่โตมากับเรา
อืม
เราจะไปได้ถึงจุดจุดเดียวกับคุณพ่อผมนี่แหละ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอะเราอาจจะเหลือแค่ตัวผมเองครอบครัว
อืม
และแค่นั้นถ้าคุณพ่อผมเลิกกิจการตรงนี้ไป
อืม
ไม่มีใครรับทอดต่อ เราก็เลยกลับมามองว่าเออ มันไม่ใช่เวเดียวที่เราจะพิสูจน์ตัวเองว่าเราเจ๋งได้เหมือนเขา
อืม
เราก็ เข้ามาเรียนรู้แล้วเราต้องทำให้ดีกว่าเขา ช่างเราเนี่ยเก่งหมดละ เราเนี่ยแค่รู้งูปลาปลา
อืม
เราแค่รู้ว่าระบบเป็นยังไงแต่คราวนี้เราต้องแก้ปัญหาให้เขาได้เราต้องพร้อมที่จะ train คนใหม่ พร้อมที่จะหาเทคนิคใหม่ๆมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเรามาเป็นช่าง engrave ก็คือช่างแกะสลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องพัฒนาและ develop ตัวเอง skill ตัวเองเนี่ย
อืม
ในเวลาที่สั้น เราต้องเก็บประสบการณ์ให้ได้ไม่แพ้เขาเราจะเปลี่ยนแปลงเขาเราก็ต้องดีพอที่จะเปลี่ยนแปลงเขา แล้วเราก็ต้องใจเย็นกับเขาด้วยในการที่จะคุยกันระหว่างคนสอง generation
ครับ
ประมาณนี้อันนี้คือที่มาที่มันกำลังมากัน
สุดยอดมากๆเลยครับซึ่งซึ่งผมว่าในมุมมองนะครับในการเป็น
ครับ
ผู้บริหารก็ตามนะครับหรือว่ามุมมองในการทำงานในอนาคต
นะฮะ ครับ
ที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยจะต้องเจอ
อ่า
อย่าคิดนะครับว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันสุดยอดแล้ว
จริง
เพราะในโลกใบนี้เนี่ยมันยังมีความรู้ที่ไม่สิ้นสุดที่เราอาจจะยัง
มันมีการเปลี่ยนแปลงทุกวัน
ใช่
โลกโลกหมุนเร็วมากนะมัน specialist ขึ้นมัน มันค่อนข้างที่จะ concentrate ไปทางเฉพาะทางมากขึ้น
ครับ
เออประเทศเราก็ต้องการ specialist มากขึ้น
อืม
โลกต้องการ new knowledge
อืม
โลกต้องการ
เพื่อจะก้าวไปข้างหน้า
ไม่งั้นก็อยู่ตรงเนี้ย
ถูกต้อง
ใช่ไหม
แล้วงี้ผมมีคำถามฮะก็มีน้องๆหลายคนเนี่ยเขาก็มา
ครับ
inbox
ครับ
เป็นการ ดี เอ็ม มาส่วนตัวเลยว่าพี่ถ้าเขาเนี่ยเรียนสายวิทย์ตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ยความตั้งหวังของพ่อแม่ อยากให้เป็นหมอ
อืม
อยากให้เป็นวิศวะ
ครับ
แต่ว่าใจลึกๆอ่ะเราชอบความเป็นศิลปะแบบเนี้ย
อ่าฮะ จริงๆเนี่ยเอาสำหรับตัวน้องๆก่อน
ครับ
น้องๆเนี่ยผมว่าเราว่านะ ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อน
ครับ
ว่า who I am
อืม
เราเป็นใครกันแน่
ซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยผมบอกได้ได้เลยนะครับว่าเป็นโจทย์ใหญ่มาก
อืม ใช่ครับ
โจทย์ใหญ่มากใหญ่ยากกว่าการเรียนฟิสิกส์ให้ได้เกรดสี่
โจทย์ใหญ่มาก ครับ
ยากกว่าการทำให้ได้ร้อยคะแนนเต็มคือค้นพบสิ่งที่เราอยากจะเป็น
ในระบบของการศึกษาบ้านเราเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยหลงตัวตน
อืม
เพราะ การถูกครอบงำไม่ว่าจะโดยสังคม โดยเพื่อนฝูง โดยครูบาอาจารย์เอง
ครับ
หรือบลาบลาบลาแล้วแต่ หรือจากสื่อที่เรารับอะไรก็ตามเนี่ย บางคนน้องๆบางคนอาจจะมองว่า เนี่ย คนนี้เขาทำอาชีพเนี้ย และเขารวย และเขา success เขาได้เงินเยอะ คราวนี้เราอยากจะ เราอยากจะแนะนำว่าตัดสิ่งพวกนั้นทิ้งไปก่อน เราอยากจะปู foundation ของ attitude ว่าทุกอาชีพบนโลก
อืม
success ได้ และคุณสามารถที่จะ มีอิสรภาพทางการเงินได้เท่าๆกัน เท่าเทียมกัน
ครับ
คราวนี้ สำหรับน้องที่บอกว่ายังไม่รู้จะหาตัวเองยังไง ถ้าเป็นวิธีของผมเนาะ ของเราเองเนี่ยเราใช้ วิธีว่าเราอยากรู้อะไรอะ ไปลองเลย
อืม
บางครั้งความรู้อะ เราไม่ต้องไปจ่ายตังค์เรียนครับ
อืม
เราไปขอเขาฝึกงานได้
อา โอเค
ถูกปะ
ถูกต้อง
เราไม่ต้องไปแบบ แบบ pay for learn อะ
อืม
เราแค่แบบ เฮ้ย ผมสนใจงานด้านนี้ แต่ผมไม่รู้นะว่าผมจะทำได้ไหม ผมขอลองได้ไหม อย่างเราเองเราก็ไปเจอแบบร้านที่เขาแบบ ใจดี เขาก็แบบ อ่ะ ลองหนุ่มๆเข้ามาลองเลย เราก็ไปลอง อยากรู้อะไรไปลอง อย่างงานเรื่อง engineer เนี่ย เรื่อง sound engineer เนี่ย เราได้จากการที่ เราก็ไปห้องอัดห้องอัดหนึ่ง ตอนนั้นประมาณมสี่มห้าอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ยังไม่ได้อยู่มหาลัยดนตรีเนาะ ก็ไป แล้วเราก็รู้สึก เฮ้ย มันน่าสนใจ มันสนุกว่ะ
อืม
เออ นั่งอยู่หน้าแบบ mixing console
อืม
แล้วก็เราสามารถ control เสียงยังไงก็ได้
อืม
แล้วเราก็ได้ยินมิติของเสียงผ่านแบบ stereo monitor ออกมาอะไรเงี้ย เราก็ไปขอเขาฝึกงานเลย
ครับ
ไปแบบไปล้างส้วมให้เขา ไปกวาดไปทำทุกอย่าง
อืม ล้างส้วมเลยครับโอ้
เขาให้ทำอะไรก็ทำ
สุดยอดครับ
เราไม่เสียตังค์นะอย่าลืม
เออ อา ๆ
เราไม่เสียตังค์ แต่เราไปช่วยงานเขา
อืม
เราไป เราไปหายใจเหมือนกับที่เขาหายใจอะ
อืม
เออ เราไปใช้ชีวิตแบบที่เขาใช้อะ แล้วเราก็จะรู้ว่าได้คำตอบว่า เฮ้ย ใช่เปล่าวะ
มันใช่
มันโอเคเปล่า เราก็เลยได้คำตอบว่า เฮ้ย เออ เราชอบงานประมาณนี้ เราอยากเป็นโปรดิวเซอร์ว่ะ เราอยากทำงานสายแบบ สายแบบ music producer
ครับ
เราไปขลุกกับเขา สิ่งที่มันได้ต่อต่อมาคืออะไร เมื่อคุณเจอสิ่งที่คุณใช่ และคุณได้คลุกคลีกับคนในวงการจริงๆ มันเหมือนคุณมีงานรอตั้งแต่คุณยังไม่เรียน
อันดับแรกเลยนะครับ น้องอย่าให้เกรด น้องอย่าให้คะแนนหรือระดับ
ใช่
ในการที่เรายื่นคะแนนในระบบการศึกษาเนี่ยมาเป็นตัวชี้วัดว่าน้องเก่งหรือน้องไม่เก่ง อันนี้สิ่งแรกกันก่อน
ใช่มันบอกอะไรไม่ได้เลย
และอย่าคิดนะฮะว่าการที่เพื่อนๆได้เรียนคณะนี้ ได้เรียนอาชีพนี้เขา success แล้ว หรือเราไม่ success อย่าไปเปรียบเทียบแบบนั้น
ถูก
เพราะ
ใช่
ทุกวิชาชีพ ทุกสายอาชีพสามารถมี way ที่จะ success ในตัวของมันได้ ที่สำคัญพี่บาสอย่าคิดว่าศิลป์กับวิทย์มันเป็นคนละ way กัน
อ๋อไม่ใช่มันคือเรื่องเดียวกัน
เพราะทั้งสองตัวเนี่ย art กับ sci มันต้อง เริ่มต้นและมันไปด้วยกันนะครับ
Art and Science มันมาด้วยกัน เหมือนที่เมื่อกี้เราคุยกันเนาะ
ถูกต้องใช่
มันมาด้วยกัน มันแยกจากกันไม่ได้
ใช่ ใช่ แล้วอย่างที่พี่พี่บาสได้เล่าให้ฟังนะครับว่าวิธีในการค้นพบตัวเองที่ดีที่สุดคำเดียวเลยครับ น้องต้องลอง
ใช่ต้องลอง
และน้องควรจะไปลองกับการ onsite ไปลองกับ field จริงๆคำถามสุดท้ายพี่บาส
ครับ
น้องๆเนี่ย อันนี้ผมค่อนข้างจะสะเทือนใจนิดนึงนะฮะ
อ่า
มีประโยคนึงที่ผมได้รับจากน้องๆมาเลยคือ พี่เฟรนคะ หนูขอปรึกษาพี่หน่อย พี่จะทำยังไงคะ ถ้า ที่บ้านที่เราคิดว่าเป็น safe zone ของเรา มันไม่ใช่ safe zone ของเราแล้ว ถ้า เรารู้สึกว่าเรามีปัญหา เราอยากจะกลับไปบอกคุณพ่อคุณแม่ อยากจะบอกพี่หรือคนในครอบครัวเนี่ยให้รับทราบถึงปัญหาของเรา แต่ว่า ปัญหาของเรานั้นมันไม่ได้รับการตอบตอบรับ เช่นเขาไม่เห็นด้วย
อืม
เขาไม่โอเค
อืม
แล้ว เราจะ จัดการยังไงกับ การที่ที่บ้านไม่ใช่ safe zone ฮะ
มันเป็นคำถามที่ challenge มาก
ใช่ครับ
เราต้องพูดอย่างนี้เนาะ
ครับ
ว่าในเคสของเราเองเนี่ย เราอาจจะบอกว่าเราดูเหมือนโชคดี
ครับ
เนาะ เพียงแต่ว่า ต้องบอกว่าณวันที่ พิสูจน์ตัวเอง
ครับ
มันก็ไม่ง่าย เราเลยมองว่า โลกไม่ได้แตกในวันพรุ่งนี้ ทุกอย่างต้องใช้เวลา
อืม
เราใช้เราใช้สมองได้ เรามีเหตุผลมีตรรกะ ในบางครั้งเราอาจจะต้องการให้ผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเข้าใจเรา ลองคิดอีกมุมหนึ่งว่าเราลองใช้เวลาในการเข้าใจเขาไหม
จูน
เพื่อ เพื่อที่จะรู้ว่าเราจะเจรจาและสื่อสารกับเขายังไง คราวนี้เราก็ต้อง เอ่อ ถ้าส่วนตัวเราเนี่ย เราเปิดใจ เวลาที่เราเปิดใจกับใครกับผู้ปกครองเนี่ย เราใช้เวลา เรา เรารู้ว่าวันเดียวอ่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดคนได้ ต้องใช้เวลา
ครับ
คราวนี้ในการใช้เวลาเราไม่ได้สื่อสารทางด้านการพูดการจาอย่างเดียว เราสื่อสารด้วยพฤติกรรมด้วย passion การที่เราสมมติว่าเราชอบดนตรีเราเล่นกีตาร์ให้เขาเห็นฉันชอบเปียโนคุณเล่นเปียโนให้ผู้ปกครองเห็นคุณซ้อมเพลงให้เขาเห็น
อืม
เหมือนกันคุณชอบวาดรูปคุณวาดให้เขาเห็น
ทำให้เขาดู อืม อืม
คุณซ้อมให้เขาเห็นเป็นกิจวัตร
ครับ อืม
สำคัญสุดคือวินัยของคุณเองต่างหาก
อืม
ที่มันจะพิสูจน์ตัวคุณ คือสิ่งที่น้องทำอ่ะมันจะพิสูจน์สิ่งที่น้องเป็นเลยอ่ะ
ครับ
เออ
ผมว่าคำตอบนี้ผมเคลียร์มากนะครับว่า
น่าจะเคลียร์นะ
ว่าว่าเฮ้ย วิธีในการที่จะ จูนกับคุณพ่อคุณแม่วิธีในการที่จะเจรจาในสิ่งที่เราคิดเนี่ย
อืม ใช่
เราอย่าคิดที่จะ เปลี่ยน ให้เขาคิดเหมือนเราแต่เราจงพิสูจน์ตัวเองครับว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้เนี่ยเราทำได้จริงหรือเปล่า
อืม ใช่ ถูกต้อง เราสื่อสารให้เขาเห็น
ใช่และ
สื่อสารให้เขาเห็น
มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นภายในระยะเวลาอันสั้นอย่างแน่นอน
ไม่มีทางใช่ไหม
ซึ่งถ้า เราคิดว่าเราไม่ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เราไม่ได้พูดหรือปรึกปรึกษากันได้ทุกทุกทุกเรื่องอยู่เป็นประจำแล้วเนี่ยยิ่งต้องใช้เวลาอย่างยิ่งแต่เชื่อไหมครับว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือคนที่
สื่อสารหรืออะไร อ่าครับ safe ที่สุดแล้ว safe เราได้ที่สุดแล้ว
save น้องได้ทุกเรื่องไม่ว่าอนาคตจริงๆน้องจะ fail น้องจะล้มเหลวแต่คนที่จะอุ้มน้องจากความบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่ยังเชื่อว่าสองคนที่จะเป็นคนที่เอื้อมมือเป็นครั้งแรกก็คือคุณพ่อคุณแม่น้องแน่ๆนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับงั้นก็
ผู้ปกครองเราเนี่ย ครับผม
คุยกับพี่บาสมาเขาเรียกว่า แทบจะเอาเอาหมอนมานอนที่นี่ค้างคืนที่นี่แล้วนะฮะก็น้องๆหลายคนนะฮะอาจจะเห็นฉากข้างหลังของพี่เฟรนเนี่ยคือกีตาร์อันนี้ผมถามพี่บาสนิดนึงครับว่า
ยาวนาน นะฮะ ครับ
พี่บาสเนี่ยเป็น sound engineer แล้วเล่นดนตรีด้วยใช่ไหมครับ
อ่าก็เล่นกีตาร์เล่นกีตาร์
อ่า เล่นกีตาร์นอกจากกีตาร์เล่นอะไรครับ
ก็ตีกลองได้นิดหน่อย
ตีกลองได้ด้วยโอ้โห
ตีกลองอ่าเรา minor กลองไงแล้วก็
แล้วตอนตอนตอนที่แบบว่าฝึกพวกนี้อะครับเราเรามีวิธีการเรียนรู้
มันมี basic ของมันอยู่
อ๋อเราต้องเริ่มพื้นฐานก่อนนะครับ
เวลาจริงๆทุกทุกเครื่องดนตรีอะเราว่าทุกทุกเรื่องแหละมันเป็นเรื่องของการ การปู foundation ให้ดีแล้วเราก็ค่อยๆ practice เพื่อ develop สิ่งนั้นขึ้นมา
อันนี้ผมเชื่อในการปูพื้นฐานมากๆนะครับซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยก็คงอยากจะ
อ่าฮะ
ได้เห็นพี่บาสสาธิตวันนี้จะโชว์กลองหรือกีตาร์ดีครับ
บอกไม่ถูกเลย
<laughs> โอ้ให้ option อย่างนี้เลยนะฮะ
บอกไม่ถูกเลยเล่นกีตาร์ก็ได้มั้งเอาแบบ
นะฮะ กีตาร์ก็ได้นะอ่าเผื่อจะมีแบบ basic สาธิตให้น้องๆนะครับสำหรับน้องที่ที่มี inspiration ด้านนี้นะครับ
เอาแบบง่ายๆ คือจริงๆแล้ว เอาเป็น เอาเป็นกีตาร์ไฟฟ้าแล้วกันเนาะ
ดีเลยฮะโอเคนะฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเช็คระบบนิดนึง
จัดให้แบบเต็มที่เลย
คือแหมมันก็ไม่ได้แบบ มาสดๆแบบนี้นี่ก็เขินเลยเนี่ยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเลย
เห็นไหมฮะว่ารายการของเราเนี่ยสดมาก <laughs> โหดมากนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวขอเวลาให้พี่บาสเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
โหดมากเลย
โอ้โหพี่บาสเรียบร้อยแล้ววันนี้โชว์กีตาร์ไฟฟ้าแหละฮะ
ครับผม เสียงแวดวานมาก
โอ้โห
โอเค
นะเฮ้ยคำถามแรกเลยพี่ผมอยากรู้เลยว่าเอ้ยอย่างกีตาร์โปร่งอ่ะที่แบบหลายๆคนชอบเล่นอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
กับกีตาร์ไฟฟ้าต่างกันไหมครับ
จริงๆแล้วโดยระบบการเล่น
อืม
ไม่ต่างกันแต่ character เสียงมันต่างกันมันต่างกันเพราะอะไรเพราะว่า กีตาร์ไฟฟ้าที่เราเห็นแบบนี้
อืม
เราเรียกเขาว่าเป็นกีตาร์ประเภท solid body
อา
solid body ก็คือ body เนี่ยตันหมด
อื
body เขาจะ
ม
ไม่มีโป่งไม่มีสะท้อน
อา
นั่นแปลว่าตัว body เขาอ่ะไม่สามารถที่จะเป็น resonator ให้เสียงมันกังวานออกมาได้
ก็เลยต้องไปต่อ
มันก็เลยจะต้องมีชุด pick up
อา
คือ pick up ก็คือเป็นเหมือนไมโครโฟนแหละ มันก็จะเปลี่ยนสัญญาณการสั่นสะเทือนเหนี่ยวนำทางไฟฟ้า
อืม
แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเข้าไป
อ๋อ โอ๊ย ฟิสิกส์เลยนะเนี่ย
แล้วก็ไปขยายเสียงพอเขาเป็น solid body เสียงเขาเข้าจาก pick up เนี่ยสัญญาณเขาเลยถูกเอาไป process ได้เยอะ
ครับ
อย่างอย่างที่เมื่อกี้ที่เสียงมันโหดๆใช่ไหมก็คือมันผ่านเอฟเฟกต์ประเภทแบบพวก
อา
distortion อะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยเนื่องจากพอมันเป็นกีตาร์ไฟฟ้ามันถูก process ง่าย
อืม
เสียงมันเข้าไปมันสะอาดมาก
อา
เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านไมโครโฟนแบบปกติที่เราคุยกันอะ
โอเค อืม
ถ้าเป็นไมโครโฟนนี้มันจะจับทุกทุกอย่าง
ๆ อ๋อ โอเค
ที่มันสั่นสะเทือน wave sound wave ที่เข้าไป
รอบ ๆ อะไรงี้ เข้ามา
เข้าไปหมดแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของเป็น
มั่วเลย
electromagnetic magnetic ที่มันเหนี่ยวนำกัน
ครับ
เหมือนเราเหมือนไดนาโมอะที่แบบว่าพอมันขยับลวดบนขดแม่เหล็กแล้วมัน มันเปลี่ยนสัญญาณไปแต่ถ้าเป็นกีตาร์โปร่ง
โอ้ ให้เห็นทั้ง สอง อันเลยเว้ย
ถ้าเป็นกีตาร์โปร่งเนี่ย เราก็จะสังเกตว่าเขาก็จะมี part ของ body ที่ใหญ่ ใช่ไหมฮะ part ของไม้พวกนี้ที่ใหญ่ ถามว่ามัน resonance ได้ยังไงสมมติเราเราเคาะอย่างนี้เบาๆเนี่ย
อ๋อ โอเค
แทบจะเหมือนกลองเลยนะมันมันเกิดจากการที่
งั้นดีดไปเคาะไปอย่างงี้โอ้ได้เลย
ไม้หน้าเนี่ยเขาสั่นสะเทือนใช่ไหมพอไม้หน้าเขาสั่นสะเทือนเนี่ยแรงสั่นสะเทือนก็จะผลักอากาศข้างใน
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะเด้งชิ่งไปชิ่งมาในนี้
อืม
แล้วมันก็จะ amplify ตัวมันกลับขึ้นมา
อืม โอเค แล้วอย่างน้อง น้อง ๆ ที่เริ่มเล่นกีตาร์อะครับ ควรควรเริ่มต้นจากกีตาร์โปร่ง
ครับ
หรือว่ากีตาร์ไฟฟ้า หรือยังไงก็ได้ครับ
จริงๆจริงๆแบบไหนก็ได้เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจ basic
ครับ
การใช้มือการใช้โดย basic เบื้องต้นเนี่ยมันเรื่องเดียวกันการวางนิ้ว
อืม อืม
ทั้งมือซ้ายมือขวาเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าพอไปถึงในเลเวลหนึ่ง
ครับ
มันก็จะเริ่มแตกในเรื่องของเทคนิค
อืม
มันก็จะมีเทคนิคบางอย่างที่กีตาร์ไฟฟ้าทำไม่ได้หรือกีตาร์หรือกีตาร์โปร่งทำไม่ได้
อืม
หรือทำได้แหละแต่ไม่สะดวกที่จะทำ
โอเค
ทำได้ยากกว่า
ซึ่งมันก็จะไปสู่แนวเพลงด้วย
ใช่ไปสู่สไตล์เพลงที่จะไปเราจะไปเล่นอะไรเงี้ย
อา ครับ
ใช่ไหมครับเพราะถ้าอย่างแบบ อย่างเราเริ่มต้นเราก็เริ่มต้นจากกีตาร์คลาสสิกที่เป็นสายเอ็น
อืม
มันก็แทบจะไม่ต่างกันอย่างนี้เลย
อืม
นะฮะ basic มือซ้ายมือขวาเรื่องเดียวกันเลยวิธีการไว้เล็บอะไรเหมือนกันหมดเลย
อืม โอเค แล้ว
นะ
แล้วอย่างงี้พี่ พี่บาสมีเทคนิคในการแบบว่าตั้งทรงตั้งสาย อย่างเงี้ยครับ ฝากน้อง ๆ ไหมครับ?
ถ้าเอาแบบกำปั้นทุบดินทุกวันนี้มี
อา
tuner ขายครับ
อา คือไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมาก
ไม่ต้องถึงอะไรมากแต่ว่าโอเคถ้าเราอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันตั้งยังไงเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าโน้ตในสายกีตาร์เรามีโน้ตตัวอะไรบ้างใช่ไหม
อืม โอเค
ใช่ไหมอย่างกีตาร์เนี่ยสายหนึ่งเนี่ยจะเป็นโน้ตตัว E
อ่า เสียงประมาณนี้
อ่าโน้ตตัว E สายสองก็จะเป็นโน้ตตัว B
อืม
อันนี้ out tune อยู่ อ่า
อืม มันดูทุ้มลงนะฮะ
ใช่ เพราะว่าเราเมื่อกี้เราบิดให้ความตึงสายมันลดลง แต่สังเกตว่าเราจะเทียบทุกอย่างจากสายหนึ่ง
โอเค อืม เป็นจุดเริ่มต้น
อ่า
โอเค
ใช่ว่าเรารู้แล้วไงว่าสายหนึ่งคือโน้ตตัวอะไร
อืม
ใช่ไหมเราก็จะหาตำแหน่งที่ได้โน้ตเสียงเดียวกันมาเทียบเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม โอเค
นะสนิทละ
อ่า โอเค
เป็นโน้ตตัวเดียวกันละ
แปลว่าตัวเสียงตัวนี้มันจะ มันจะคอย ถ้าเราฟังดีๆ มันก็จะแกว่งกับไม่แกว่ง
ใช่
ก็จะเป็นเสียงที่แตกต่าง
ใช่ครับ
โอเค
ก็เรื่องของนักดนตรีเราก็ต้องมีการฝึกหูเนาะ
ครับ
การจูนสายกีตาร์ก็เป็นการฝึกหูแบบนึงแหละ
อืม
ว่าว่าอ๋อสิ่งที่เราเล่นอ่ะมัน in tune หรือเปล่า
อืม อืม
มันก็เป็น basic จากการตั้งสายนี่แหละเพราะถ้าเราตั้งสายแล้วมันมันไม่
โอเค
in tune เราเล่นก็ไม่ in tune อยู่แล้ว
แล้วสมมติถ้าเราไม่มีอุปกรณ์จริงๆนะฮะ หรือว่าเรามีกีตาร์ตัวเดียวเงี้ย เราพอจะเอากีตาร์ไปเทียบกับเครื่องดนตรีตัวอื่นได้
ก็
ได้ไหมครับ
ถ้าจริงๆเทียบได้หมดนะอย่างสมมติว่าเราเล่นกีตาร์บนในแบรนด์ในแบรนด์เราอย่างเงี้ย
อืม อืม
บางครั้งแบบแบบระหว่างในเพลงเงี้ยเราไม่สามารถที่จะเปิด tuner ขึ้นมา
อืม
จูนได้แต่สายเราเพี้ยนเงี้ย
อืม ครับ
เราก็ต้องแบบอาศัยมือเบสบ้าง
อ๋อ เออ พี่ผมเคยเห็นน่ะ เขาเอากีตาร์ไป
อ่า
ไปเทียบกับเปียโนอ่ะ พี่ว่ามันเป็นวิธีที่ดี
อ่า ถือว่าดีมากด้วยเพราะจริงๆเปียโนเนี่ยมันเป็นเครื่องดนตรีที่มันเพี้ยนยากอ่ะ
อ่า อืม
อืมแล้วก็โดยทั่วไปคนที่เป็นนักเปียโนอ่ะเขาก็จะดูแลเปียโนให้มัน
อืม
in tune ตลอด
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปเทียบกับเปียโนได้เลย
เพราะมันก็จะดูเหมือนเซตมาตรฐานเอาไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
ใช่แล้วก็เพราะบางครั้งเปียโนมันอาจจะเพี้ยนนิดนึงได้ซึ่งถ้าเราเทียบกับ
อืม
tuner ของเราอ่ะ
ครับ
บางทีอาจจะกลายเป็นเปียโนเพี้ยนไง
อ๋อโอเค
เพราะว่าคนอื่น in tune ในในในระดับเสียงที่มันควรจะเป็นหมด
อ่าอ่าอ่า ครับ
และเปียโนอาจจะมีหย่อนนิดหน่อย
อืม
สมมติว่าในมาตรฐานเราเทียบโน้ต A เท่ากับสี่ร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์อย่างเงี้ย
ครับ
ในเปียโนวันนั้นที่เราเล่นเนี่ย
อืม
มันอาจจะแบบเฮ้ยหย่อนลงมาหน่อยนึงอากาศเพี้ยน
ครับ
อากาศมันอุ่นไม้มันเกิดการให้ตัวอีกแบบนึงมันอาจจะลงมาเป็นสี่ร้อยสามสิบแปดแต่ซึ่งหูมันฟังเทียบแทบไม่ออกไง
อืม ครับ อืม
คราวนี้แบบแบบกีตาร์กับเบสเงี้ยบางทีเราเปิด tuner แล้วเซตสี่ร้อยสี่สิบอยู่เงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
มันก็จะแบบกลายเป็นว่าโน้ตเดียวกันแต่ห่างกันสองเฮิร์ตซ์
อ๋อ โอเค
เวลาเล่นไปเล่นแรกๆอาจจะไม่ค่อยรู้สึกแต่เวลาเล่นเพลงไปยาวๆหรือว่าเล่นเพลงอยู่ในคอร์ดเดียวกัน
อืม
แล้วมันมีมันมี duration ของเวลาในประมาณนึงเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ in tune ว่ะมันมันเพี้ยนนะอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค
อ่าฮะ
โอ้เห็นแบบนี้เขาเรียกว่าความรู้เกี่ยวกับกีตาร์นี่เพียบเลยนะครับน้อง พี่ว่าน้องๆก็คงอยากจะฟังนะฮะโซโล่กีตาร์ <laughs> กับของ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ของพี่บาสมาแล้วนะฮะอ่ะลองไปดูพี่บาสโชว์กันเลยดีกว่าครับ
อ่ะลองดูครับลองดู
อ่ะ จัดมาซิจัดมา
เป็นแบบสั้นๆแล้วกันเนาะแบบไม่ยาวมาก
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
โอเคอ่ะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยพี่บาส โอ้โห สุดยอด โอ้โห ผมนึกว่าดูคอนเสิร์ต โอ้โห
คำถามไม่ได้ซ้อมโอ้โหดูดูมือฝืดมาแล้ว
โอ้นี่คำๆเลยพี่
มือฝืดมาแล้วเนี่ยดูดิ
โอ้ยขอบคุณพี่บาสมากเลยฮะ
ครับผม
พี่บาสรู้ไหมฮะว่าพี่เป็นตัวปิดให้ผม <laughs> สำหรับ อี พี นี้นะครับ เนื่องจากเนื้อหาเนี่ย
แสดงว่าเดินทางมายาวไกลมาก
<laughs> เดินทางมายาวไกลแล้วก็มาถึงโค้งสุดท้าย ซึ่งไม่รู้ว่าจะท้ายสุดหรือเปล่าอ่า
นะ อ่า
คนตัดสินใจนะครับ อยู่ที่น้องๆทุกคนนะครับ ว่าอยากจะให้มีซีซั่นที่สองหรือเปล่า
นี่แสดงว่า
โอ้โห ยาวมากนะแต่ละซีซั่น
แสดงว่าเนื้อหาเข้มข้นมาตลอดตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
เข้มข้นนะเข้มข้น เพราะเนื้อหาที่เราคุยกันเนี่ย
ใช่เมื่อกี้คุยกันนานจัดเลย
<laughs> คุยกันนี่เขาเรียกว่าถึงลูกถึงคนนะสามารถที่จะชี้จุดประกายสร้าง passion ให้กับน้องๆที่เข้ามาฟังได้อย่า
คุยกันยาวมาก นะฮะ แน่นอนครับ
เอาตัวเรานะฮะไปเปรียบเทียบด้วยตัวเลข อย่าเอาตัวเราไปด้อยค่าไปมองคนอื่นว่าเขาดีเลิศกว่า
ใช่
น้องสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเอง และไปสู่ความสำเร็จของน้องได้อย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับนะครับ Friend with Benefit นะครับ ก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว แต่ว่าก่อนจะหลุดโค้งนี้ไป พี่บาสครับ มีช่องทางอะไรเผื่อน้องๆนะครับ ที่เขาเขาสร้าง อ่า เขามี inspiration นะครับ เห็นพี่บาสเป็นตัวอย่างเนี่ย อยากจะมาปรึกษาพี่บาสหลังไมค์
ครับ
พอจะมีช่องทางให้กับน้องๆไหมครับ
ก็จริงๆเป็น Facebook ก็ได้เนาะ
ครับผม
Facebook ธเนศอัศวกาญจนกิจเพราะว่า Facebook น่าจะ contact ง่ายสุดละ
ได้
เนาะ
นะครับ หรือถ้าน้องๆบอกว่าพี่ผมไม่ได้เล่น Facebook น้องติดต่อพี่ก็ได้ เพราะพี่เนี่ยมี
ได้ติดต่อมาทางพี่เฟรน
มีเขาเรียกว่า contact ส่วนตัวกับพี่บาสนะครับไม่แน่นะครับ
ครับผม
อนาคตอาจจะไปออกอัลบั้มร่วมกันก็ได้
นี่
นะ
เรากำลังอยากได้นักร้องอยู่พอดีเลย
โอ้โห นะก็สำหรับซีซั่นนี้ก็ฝากลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ และแน่นอนว่าทุกแรงไลค์แรงแชร์ของน้องจะเป็นแรงผลักดันให้พี่เฟรนเนี่ยมีซีซั่นสองอย่างแน่นอนนะครับ ก็ลากันไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพี่บาสสวัสดีพี่บาสด้วยนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครั
แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
บ
Friend with Benefit ถึงจังมาหาหน่อย